5 ถ้ำห้ามเข้าในฤดูฝน ที่คุณไม่ควรย่างกรายเข้าไปเด็ดขาด ถ้ำคือสิ่งสวยงามทางธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ไว้ให้เราได้ชื่นชมมายาวนานหลายร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นหินงอกหินย้อย เสาหิน ม่านถ้ำ บางแห่งมีน้ำตกด้วย แต่ความสวยงามเหล่านั้นก็แฝงไว้ซึ่งอันตราย หากเราไม่รู้จักการเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะถ้ำที่มีน้ำหรือลำธารไหลผ่าน เพราะเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้ามามากที่สุด เหมือนอย่างถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่ปิดไม่ให้เที่ยวตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน นอกจากนี้ยังมีอีก5ถ้ำห้ามเข้าในช่วงฤดูฝน ที่คุณไม่ควรย่างกรายเข้าไป 1. ถ้ำพระวังแดง จังหวัดพิษณุโลก ถ้ำพระวังแดง ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จัดว่าเป็นถ้ำที่ใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย ลักษณะเป็นถ้ำที่มีลำธารไหลตลอดปี ด้านในแบ่งเป็นถ้ำย่อยหลายถ้ำ ประดับประดาด้วยหินงอกหินย้อย สวยสดงดงาม และยังเป็นที่อาศัยของค้างคาว รวมถึงปลาหลากหลายชนิดจำนวนมาก เมื่อเดินไปถึงปลายสุดของถ้ำ จะไปโผล่ทะลุเขาอีกลูกหนึ่ง ชื่อว่าเขาสัญญา ถ้ำพระวังแดง ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าชม ช่วงหน้าฝนโดยเด็ดขาด เพราะนอกจากสภาพถ้ำจะมืดสนิทแล้ว ด้านในยังเต็มไปด้วยน้ำที่ไหลบ่าอย่างรุนแรง อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ 2. ถ้ำพญาปราบ จังหวัดราชบุรี ถ้ำพญาปราบ มีสภาพลักษณะคล้ายกับถ้ำหลวง มีทางเข้าออกเพียงทางเดียว ทางเข้าถ้ำเล็กและแคบมาก ต้องขานเข้า แล้วลอดช่องหินเข้าไปด้านใน เมื่อลอดเข้าไป ในถ้ำชั้นแรกจะเป็นห้องโถงใหญ่ มีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม เกิดจากการกัดเซาะของน้ำที่หยดลงมาจากหุบเขา มีรูปร่างลักษณะเป็นชั้นๆ ลวดลายคล้ายฟันปลา เมื่อแสงกระทบไฟ เกิดเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนประกายเพชร ถ้ำพญาปราบ เหมาะกับเที่ยวช่วงฤดูแล้ง ไม่อนุญาตให้เข้าชมในฤดูฝน เพราะเป็นช่วงน้ำหลาก ด้านในมีน้ำขังท่วมสูง 3. ถ้ำน้ำลอด จังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าถ้ำน้ำลอด หรือถ้ำน้ำลอด ที่สถานแอดเวนเจอร์ที่เด็ดแห่งอำเภอบางปะมา เป็นถ้ำหินธรรมชาติ ที่มีลำห้วยชื่อน้ำลาง ไหลลอดภูเขาไปทะลุอีกด้านหนึ่ง ด้วยสายน้ำที่กัดเซาะทำให้เกิดโพรงขึ้น3แห่ง มีหินงอกหินย้อยสวยงาม เริ่มตั้งแต่ถ้ำเสาหิน ถ้ำตุ๊กตา ไปสิ้นสุดที่ถ้ำผีแมน โดยนักท่องเที่ยวต้องอาศัยการล่องแพเข้าไปชมเท่านั้น และภายในถ้ำมืดมาก ไม่สามารถเข้าไปชมได้เอง ต้องใช้บริการผู้นำทาง พร้อมตะเกียงเจ้าพายุ ถ้ำน้ำลอด เปิดให้ชมทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีแต่ช่วงฤดูฝนจะเปิดเฉพาะเพียงถ้ำที่1เท่านั้น ส่วนถ้ำที่2และ3จะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าชม 4. ถ้ำแม่อุสุ จังหวัดตาก ถ้ำแม่อุสุอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่เมย เป็นถ้ำหินปูนที่มีขนาดกว้างใหญ่ มีลำน้ำแม่อุสุไหลเข้าสู่ปากถ้ำแล้วไหลเวียนออกไปด้านหลังถ้ำลงไปสู่แม่น้ำเมย ภายในของถ้ำมีคูหาใหญ่ๆอยู่3คูหา มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามมากในเวลากลางวัน แสงอาทิตย์จะส่องผ่านปล่องถ้ำลงมากระทบกับหินทราย เกิดประกายแวววาวยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ถ้ำแม่อุสุเปิดให้เที่ยวได้เฉพาะฤดูหนาวและฤดูแล้งเท่านั้น คือเดือนธันวาคมถึงเมษายน เนื่องจากช่วงฤดูฝน ระดับน้ำในถ้ำจะขึ้นสูงมาก จนไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ 5. ถ้ำแก้วโกมล จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถ้ำแก้วโกมลจัดว่าเป็นถ้ำที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในถ้ำผลึกแร่แคลไซต์ที่ค้นพบเพียง3แห่งทั่วโลก ลักษณะของถ้ำเป็นถ้ำปิด มีทางเข้าออกอยู่ทางเดียว ภายในอากาศจะร้อน โดยแบ่งเป็นห้องต่างๆ5ห้อง แต่ละห้องงดงามด้วยผลึกแร่แคลไซต์สีขาวบริสุทธิ์ราวเกล็ดหิมะ บ้างก็เป็นหินงอกหินย้อย รูปทรงแปลกตาแตกต่างกันออกไปวนอุทยานถ้ำแก้วโกมล เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ยกเว้นช่วงฤดูฝนประมาณเดือนมิถุนายนถึงกันยายนของทุกปี ในปีนี้ปิดให้เข้าชมถ้ำตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 กันยายน